สวัสดีค่ะรีวิวเสื้อ รหัส SH275 นะคะ เป็นเสื้อยีน ดูตั้งแต่คอนะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้ มีกระดุม เสื้อยีนเนี่ยบางทีใส่แล้วมันจะดูแบบว่า ห้าวๆอะไรเงี้ยคะแล้วก็มาทำให้มัน ซอฟต์ลงนะคะ ใส่ยีนก็หวานได้ มีกระเป๋า ตรงกระเป๋าหน้านี่ใส่ของได้นะคะ กระเป๋าจริงไม่ใช่กระเป๋าหลอก เข้าเอวนะคะ แล้วก็ ชายเสื้อ ปล่อยแล้วก็มี แต่งด้วยผ้าลูกไม้สวยๆนี่สวยมาก ผ้ายีนเนื้อไม่หนามากนะคะ ใส่สบายหน้าร้อนก็ใส่ได้ ด้านหลัง ที่แขนมีกระดุมนะคะ ดูกระดุมนิดนึง ใช้เสื้อด้านหลังก็จับจีบนะคะ มองจากด้านหลังเหมือนคล้ายๆกับแบบว่าใส่กระโปรงสั้นๆอะไรเงี้ยน่ารักค่ะ